สวัสดีครับก็วันนี้ก็เป็นการเดินทาง จาก ศาลาเฉลิมกรุงเพื่อไปบ้านหม้อนะครับ จากอ๊อดไทบ้านนะครับ ไปลงรถสายหนึ่งหรือเดินมาจากสาม ยอดนะครับรถไฟฟ้า ใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ก็เดินมาตรงนี้ตรงศาลาเฉลิมกรุงแล้วเลี้ยวตาม เลี้ยวซ้ายมานะครับ ข้างดีโอสยามนะครับ ดีโอหรือดีโอนี่แหละครับ ฉายาเฉลิมศาลาเฉลิมกรุงครับ นี่ครับ ดีโอสยาม คลิปนี้ผมมาถ่ายอยู่เรื่อยนะครับพอดีวันนี้มีธุระมาด้านนี้เพื่อไปซื้อ ไมโครโฟนขายที่จริงซื้อที่อื่นก็ได้ครับแต่ผมชอบมาเดินเล่นด้วย รถเมล์ผ่านตรงนี้ก็มีสายแปดสายปออะไรเมื่อกี้นี่ผมดูไม่ทันครับ ก็ผ่านหน้า จราจรกลางเก่านะครับ นี่ก็มีการขาย ผ้าขนหนู อุปกรณ์ เริ่มบ้านหม้อจาก ซอยวัดทิพวารีนะครับ ก็เข้าไปตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ไฟ แสงสีอุปกรณ์ต่างๆก็มีนะครับ คนไม่ค่อยเยอะนะครับไปนี้ในวันอาทิตย์นะครับ ที่ สามสิบเมษายนนะครับ เนื่องจากคนอาจจะกลับบ้านต่างจังหวัดหรืออะไร บ้านหม้อเมื่อก่อนเลื่องลือในด้านเครื่องเสียงนะครับเดี๋ยวนี้เขามี ขยายไปนอกเมืองหรือว่ามีร้าน ในซอยนี้ก็มี เครื่องเสียงพวก mixer power amplify ต่างๆนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวอยากให้ร้านร้านค้าร้านขายอย่าเอากำไรเกินงามนะครับเพราะว่าผมเคยซื้อร้านหนึ่ง ต่างกันพันหนึ่งอีกร้านหนึ่ง ก็ให้ราคาพวก power นะครับ ผมเข้าใจอยู่ว่าคุณต้องเอากำไรแต่คุณอย่าเอาเกินงามนะครับฝากขอบคุณร้านที่ไม่เอากำไรเกินงามนะครับ เพราะว่าเขาซื้อครั้งครั้งเดียวครั้งต่อไปเขาจะไม่มาซื้อคุณนะครับ พอเขาไปถามเดี๋ยวนี้มันโลกมันสมัยเขาไปถามราคาเปรียบเทียบได้นะครับ บางทีเราก็แกล้งโง่เพื่ออยากรู้ว่าร้านนี้สมควรมาอีกไหม ยอมเสียค่าโง่ หรือโง่จริง <laughs> เปล่าละครับ เข้าใจการค้าขายต้องมีกำไร แต่อย่าเยอะเกินควรนะครับเพื่อลูกค้าเขาจะมาอีกนะครับ พอเข้ามาในซอยนี้เป็นซอย เมื่อก่อนติดแอร์เป็นซอยเมื่อก่อนเยอะนะครับอะไรมีชั้นบนชั้นสอง ชั้นลอย อุปกรณ์ต่อพ่วง ซอยนี้ร้านสังเกตวันนี้ร้านปิดไปหลายร้านกันนะครับ พวกกล้อง วงจรปิด เดี๋ยวนี้เขาสั่งทางออนไลน์คนเลยไม่ค่อยมาเดินกันนะครับ ก็ ส่วนมาก ก็แล้วแต่ความสะดวก ตอนนี้เดินเข้ามาแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ ซอกซอยนี้ต้อง ท่านที่เคยไม่เคยมาอาจจะหลงนะครับ ตอนนี้ผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อทะลุไปอีกซอยนึง บ้านหม้อติดแอร์นะครับตรงนี้เพียงแต่ว่า แต่นี้ เงียบหงายหงายเหงาไปหน่อยหนึ่ง power รถยนต์ ตู้ลำโพง
ครับ
สมัยก่อนมีขยายราคาถูกๆพันกว่าบาทสำหรับพวก เล่นแบบ ไม่ไม่ใหญ่นะครับฟังในห้อง
นี่ power ลำโพง
อ่าอย่างนั้น
เยอะแยะนะครับสมัยก่อน ยี่สิบปีที่แล้ว
เฮียไม่สายแบบขั้วเล็กๆไปเสียบคอมมีไหม
แบบเปลือยๆผมมาผ่านสะดุดร้านนี้เพราะว่าดู
เดี๋ยว เดี๋ยวเล็กๆแต่ราคาไม่ต้องแพงหรอกมีเท่าประมาณ
นานๆซื้อ
แจ็คเล็กใช่ไหม
แจ็คเล็ก มันเพราะไปเสียบคอมกับโน้ตบุ๊กเนี่ยผม ถ่ายอุปกรณ์เนี่ยนะ เนี่ยเขามีลำโพงเยอะแยะ
เนี่ย
อ๋อเขาเสียบพ่วงอย่างนั้น
ขอตัวต่อหน่อยดิ นบ เนี่ย ได้ไหม
อ๋อแบบนี้พ่วงอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ราคาเท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบ
เนี่ยลดได้เท่าไหร่
อันนี้ห้าสิบบาทสี่ร้อยที่สามร้อยแปดสามร้อยแปดสิบ
เฮียมาแล้วเฮียใส่ถุงเลย
ได้ครับ
เดี๋ยวดู
สองเป็นตัวนี้
ในในแจ็คแจ็คพ่วงอยู่ไหนเหรอเฮีย
แจ็คพ่วงเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องน้องเขากำลังไปอยู่
เดี๋ยวเขาไปซื้อตัวต่อให้นะ
อ๋อ
พอดีผมมีบัญเขียนคลิปด้วย
ตัวนี้สิบสองแล้วเฮียเล่น
ขาดเท่า
เล่นเล่นสี่
ก็เลย
ไหร่คะ
ใบเลย
ขาดขาด
ใช่ไหม
ขาดเมื่อกี้สามร้อยเท่าไหร่เฮียสามร้อยแปดสิบเหรอ
ซื้อไมค์ตัวนี้นะครับ
ใช่ใช่
ทอนเนี่ย
สามร้อยกว่าที่จริงน่าจะสองร้อยกว่าแปดสิบก็ประมาณน่าจะได้นะ
สิบสองใช่แต่ปากมันคนละปาก
ถ้าต่อนะผมไม่ต่อนะต่อเข้าคลิปยาวได้
ก็เอาสิบสองมาใส่ได้
ขอบใจนะ
เหยียบดู
เอาเอาสิบสองกับตัวดำนะ
ตัวดำนี่หกนิ้วนะนี่
เน็ตเวิร์ก
เน็ตเวิร์กครับ
สองกับตัวดำได้เดี๋ยวผมจัดให้
คลิปนี้ก็
เป็นตู้ปากสิบสองนิ้ว
เป็นการเที่ยวแบบบ้านๆก็กราบขอบคุณท่านผู้ชมสวัสดีด้วยครับ
ตู้ปากสิบสองนิ้วเรามีเนี่ย
ได้ไหม